เป็นหยังเฮาเฮ็ดจังซั่น เป็นหยังเฮาเฮ็ดจังซั่น
เออนะ
ฮะ
มันติดแสงมัน
ฮะ
เอาสีขาวสะกิดแสงมันมีแสง
อ๋อให้มันมีแสงหน่อยนึงติ
เออมีแสงมันก็บ่จม
คือบ่เปิดไฟติ
เท่านั้นแหละ
นั่น มาอีกมาอีก จากการวิจัยมาแต่
เลย
หึ
สีดำตัด
อ๋อต้องเอาสีดำตัดปั๊บ
ตรงนี้แลนสองเส้นจริงๆมันต้องสองเส้น
หึ
เส้นเดียวบ่คือดอก
เห็นเดี๋ยวมันใหญ่โพดบ่
เส้นกันเส้นมันใหญ่โพดเขาเอา ตีสองเส้นเด้
อ๋อ มันบ่ใหญ่บ่เป็นหยัง
เออมันใหญ่บ่เป็นหยัง
ไอ้ไลน์นี่ไปนอนทำหนังสือพิมพ์มันจะใส่นี่ไอ้ไลน์กับแกน
ห้วยรถล้มนี่จะว่าบาปแล้วเนี่ย
เป็นหยัง
หัวหายไปสองหัวเลยเหรอ
หัวกับแก
หัวแก่หัวหายไปเลยเนี่ย
ใส่
ฟื้นขึ้นชีพมาอีกเศร้าไปไหนเศร้าลมอ่ะ
อ๋อฟื้นขึ้นมาหัวหนึงติ
เอ้ยแผลเศร้าฟื้นขึ้นชีพมาอีกแม่โดนลมแล้ววะ
นึกว่ามันลบไปแล้ว
เออ
อ๋อ
เมาเหล้าพาแต่สวกตากับผู้เฒ่าว่าบักนึงนั่งแทงอยู่ข้างหลังนี่ไหม
นี่หยังแท้
เข็มมือแล้วตับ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 ไปแล้ว
เข็ม
เออ
เจ็บบ่บัดนี้
โอ้ขันเมาเหล้ามันก็บ่เจ็บแล้วเนาะ
แบบสร้างเมาเด้บัดนี้
ขันร้องนั่งอยู่ซื่อเราบ่ถือเราก็เพิ่น
อ่า
มีแต่สิไล่หนีแล้วติ <laughs> เจ็บปานนี้คือมาซักกันอยู่
อันคาราบาวเดี๋ยวได้มาแต่ไสคาราบาว
คาราบาวก็ได้มา อยู่แล้วคาราบาวตั้งแต่อยู่รัสเซียแล้ว
ฮะ
โดนแล้วคาราบาว
อยู่ตั้งแต่ไสก็
เป็นเรื่องของใช้มา
โอ้